วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากนะฮะ Asia Care ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
นะพี่แจ็คกี้นะนำทีมงานมาช่วยครัวปันสุขของเรานะกำลังแพ็คกล่องอยู่ข้างหลังนะเพราะตอนกลางวันเราก็ทำครัวกันไปแล้วตอนนี้ถึงขั้นแพ็คกล่อง ผมนะฮะในนามชมรมรถสวยศรีนครินทร์นะต้อง ดีใจมากๆเลยนะที่โครงการนี้มีผู้มาร่วมกิจกรรมและสนับสนุนค่อนข้างจะดีนะฮะเพราะแต่ละวันก็จะเวียนไปเรื่อยและวันนี้ก็ต้องได้รับเกียรติจาก Asia Care นะครับคุณแจ็คกี้นะฮะก็ขอขอบคุณคุณแจ็คกี้นะพูดอะไรหน่อยไหมครับพี่
ก็ขอบคุณเฮียเปียกนะคะแล้วก็ขอบคุณชมรมรถสวยศรีนครินทร์ด้วยนะคะ
ครับ
ที่เป็นสะพานบุญนะคะ ให้เพื่อนๆพันธมิตรนะคะ สามารถมีส่วนร่วมเข้ามาช่วยทำครัวนะคะ ก็วันนี้เนี่ยน้องๆมากันตั้งแต่ 11 โมงก่อน 11 โมงเนาะ ก็มาช่วยกัน หั่นแล้วก็เตรียมของนะคะ ก็จริงๆเราทำแล้วเราก็มีความสุขนะคะก็ขอบคุณที่จริงๆแล้วเราเนี่ยมามีโอกาสได้มาทำกับข้าวปันสุขให้กับคนที่เขาต้องการใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วตัวเราเองเราเป็นคนทำเราก็ทำแบบ มันอิ่มใจเนาะ มันมีความสุขค่ะ
ครับ ได้ครับ
จ้ะ
ก็เหมือนว่าสุขใจทั้งผู้ให้สุขใจทั้งผู้รับนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้พี่แจ็คกี้เนี่ยนะฮะก็สนับสนุนชมรมรถสวยศรีนครินทร์มาด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยมันเป็นจุดเล็กๆนะของสังคมเราเพราะว่าช่วงนี้สถิติการติดเชื้อโควิดเนี่ยมันยังไม่ลดลงเลยนะครับ
ค่ะ อืม
เราจะฝ่าฟันไปด้วยกันนะฮะเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเพราะว่า ผู้รับเนี่ย ผมไปแจกข้าวตามชุมชนเขายิ่งใหญ่จริงๆนะฮะเขาเห็นแล้วเขาทานกันเลยอ่ะบางทีเราไม่รู้หรอกว่า ข้างในเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเราเพราะเราอยู่แต่ข้างนอก
ค่ะ ค่ะ อ่า
เวลาผมแจกเนี่ยก็จะเข้าตามตอกเข้าซอยเอ๊ะตรงนี้มีชุมชนด้วยเหรอ
อืม
แล้วเขามายืนรอกันเลยอ่ะพี่ยืนรอเลยรอรับอ่ะ
โห
แล้วเขาก็ลำบากจริงๆคือหนึ่งมื้อเขาก็ลดค่าใช้จ่ายในบ้านเขาอยู่แล้วก็เหมือนว่า เขาก็ได้รับความสุขจากเราไป
ค่ะ
นะครับไม่มากก็น้อยเขาก็จะมีความสุขในวันนั้นนะครับก็เป็นความตั้งใจของชมรมรถสวยศรีนครินทร์นะ
อืม โอ้ยดีมากค่ะดีมากค่ะ
ครับ นะวันนี้นะฮะเราก็เห็นทีมงานของพี่เขาเข้มแข็งมากตักข้าวนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปแจกกันที่โรงเรียนเพี้ยนพินฮะจุดพักคอยของผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะฮะทุกวันเนี่ยจะมีตอนนี้จะมีประมาณ100
โอ้โห
กว่าคน
ค่ะ
เขาออกทุกวันเขาต้องการความช่วยเหลือคือ
ค่ะ
เขาไม่มีโอกาสที่จะมาทำกับข้าวทำอะไรได้เราก็เอาข้าวกล่องมาให้เขานะเราก็เป็นการป้องกันเชื้อโรคไม่ให้ไปต่อที่อื่นเป็นจุดพักคอยนะครับ
อืม ค่ะ
และตามชุมชนที่เดือดร้อนเราก็ไปแจกด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แจ็คกี้เอเชียแคร์มากเลยนะฮะทั้งร่วมแรงร่วมใจทั้งสนับสนุนด้วย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โหสุดยอดนะฮะพี่แจ็คกี้ต้องขอบคุณมากๆนะแจ็คกี้นะฮะ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับดีเป็นไงครับบรรยากาศวันนี้ดีใจไหมฮะที่ได้ร่วม
ดีใจ ดีใจค่ะดีใจมากนะคะสนุกมากค่ะก็ได้มาร่วมทำกับข้าวด้วยกันนะคะแล้วก็มาแพ็คกล่องให้นะคะก็รู้สึกดีมากๆแล้วก็ขอบคุณมากแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะขอบคุณที่เป็นสะพานบุญให้พวกเราด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับเราจะสู้ไปด้วยกันครับเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง สวัสดีครับตอนนี้ก็
สวัสดีค่ะ
จะไปมอบของกันแล้วนะครับของนี่ขึ้นรถกันหมดแล้วนะครับนี่นะฮะ
นี่
นี่นะครับข้าวกล่องปันสุขครัวปันสุขนะฮะครัวปันสุขนี่นะครับเราก็ต้อง
นี่นะคะ
บอกว่าชมรมรถสวยศรีนครินทร์เนี่ยเราจัดตั้งขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการทำบุญทุกครั้งนะฮะกับผู้ที่เดือดร้อนกับสถานการณ์โควิด -19 ที่ประเทศไทยและประชาชนทุกคนประสบ กันอยู่ตอนนี้นะครับล็อกดาวน์มา3เดือนแล้วแต่เราไม่มีการล็อกดาวน์ตัวเองนะครับเพราะเราเปิดครัวทุกวันเพื่อจะมอบสิ่งดีๆให้กับเพื่อนที่เดือดร้อนทุกวันไม่มีวันหยุด mission เราคือทำทุกวันจนกว่า สถานการณ์ทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ Asia Care นะครับพี่แจ็คกี้นะพี่แจ็คกี้เป็นไงครับวันนี้ทำเสร็จแล้วขึ้นรถแล้วเป็นไงบ้างครับพี่
ก็อิ่มใจค่ะอิ่มใจนะคะก็ขอบคุณชมรมรถสวยศรีนครินทร์ค่ะในครัวปันสุขนี้เนาะก็หวังว่าพวกเราอะค่ะทำด้วยความสุขนะคะปันความสุขแล้วก็อยากให้ทุกๆคนนะคะหายแล้วก็โควิดมันหายไปจากเราเร็วๆนะคะระหว่างนี้เราก็สู้ไปด้วยกันเนาะ
ใช่ครับแล้วก็วันต่อๆไปเราก็จะมีพันธมิตรนะฮะอย่างอื่นๆนะฮะที่มาร่วมกิจกรรมกับเราทุกวันนะเราจะหมุนเวียนเปลี่ยนมาอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในจิตกุศลในครั้งนี้นะฮะและเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะฮะนโยบายของเราชมรมรถสวยศรีนครินทร์นะครับต้องขอขอบคุณพี่แจ็คกี้นะครับนะฮะตัวแทนผมก็ขอบคุณจากใจเลยนะครับว่าครั้งนี้เนี่ย มันซาบซึ้งอ่ะเห็น เวลาเราไปมอบเนี่ย สุขทั้งผู้ให้สุขทั้งผู้รับนะครับต้องขอขอบคุณพี่แจ็คกี้นะฮะ
ค่ะ
Asia Care ด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณนายเปียกและชมรมด้วยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ครับสวัสดีครับ